เทคนิคการเย็บเก็บริมผ้าเล็กๆ เย็บแบบไหนให้ริมผ้าพลีทริมกระโปรงย้วย หรือริมระบายที่เราต้องการนำไปตกแต่งชุด เทคนิคง่ายๆอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ ไปดูวิธีเย็บเก็บริมผ้าเล็กๆ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี้จะพาเพื่อนๆเย็บริมผ้าพลีทนะคะ การเย็บริมผ้าพลีทนะคะ จะทำได้หลายแบบหลายวิธี ตัวนี้จะเย็บด้วยตีนผีธรรมดานะคะ เป็นงานหน้าร้านนะคะ การเย็บนะ การตัดเผื่อเอาไว้นะ เราจะเผื่ออยู่ที่1เซนครึ่ง เผื่อเย็บอยู่ที่1เซนครึ่ง เราจะเย็บด้วยตีนผีธรรมดานะคะ วิธีเย็บนะ ตรงตะเข็บการต่อตะเข็บนะคะ ของชุดเนาะ ตรงต่อตะเข็บของชุดเนี่ย เราจะใช้เย็บยึดเอาไว้ก่อน นี่ค่ะ เขาเป็นตะเข็บแปรตรงติดซิปกลางหลังนะ นี่ค่ะ เดินเส้นเนายึดไว้ก่อน นี่ค่ะ ให้เขาแบะออกไป ทีนี้เราจะมาเริ่มเย็บครั้งแรกก่อน เราจะเย็บทั้งหมด2รอบนะคะ เราเผื่อตีนผีเผื่อเย็บอยู่ที่1เซนครึ่งนี่ค่ะ เย็บใหญ่ประมาณ2มิลนะคะ เย็บครั้งแรกก่อนเลยนะ นี่ค่ะ ค่อยๆเย็บนะคะ นี่ค่ะ1เซนครึ่งที่เราเผื่อเอาไว้นะ นี่ค่ะ เย็บครั้งแรกก่อน นี่ค่ะ เผื่อเย็บอยู่ประมาณ1เซนครึ่งนะคะ ตัดตะเข็บเอาไว้นี่ค่ะ มันจะได้ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นงานหน้าร้านนะคะ แต่ถ้าเป็นงานบูติกใช้วิธีนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะช้า แต่ถ้าเป็นงานหน้าร้านเราใช้วิธีเย็บแบบนี้ งานเราจะออกมาเรียบร้อย ไม่แตกนะคะ เราเย็บ2ครั้ง นี่ค่ะ ประคองผ้าเขานะคะ กดเอาไว้ให้แน่นนะคะ ประคองผ้า นี่ค่ะ เย็บครั้งแรก เย็บครั้งแรกใหญ่ประมาณ1มิลนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นะคะ แล้วเราค่อยเจียนตะเข็บผ้าออกไป นะคะ ค่อยๆจับผ้าเย็บช่วงสั้นๆนะคะ นี่ค่ะ มือเราช่วยประคับประคองเขา ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆ หัดทำบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะคล่องนะคะ เราจะเพลิน กับการเย็บริม เพราะว่างานที่เราออกมามันจะสวยนะคะ ไม่แตกค่ะ เย็บริมวิธีนี้ไม่แตกนะคะ เป็นผ้าพลีทจ้น ไม่ว่าจะเป็นผ้าพลีทหรือเป็นผ้าเฉลียง พวกย้วยระบาย นะคะ เย็บริมวิธีนี้ได้หมดนะ ใช้เทคนิคนี้ได้หมดนะคะ เย็บให้สุดเลยนะคะ พอเย็บสุดแล้ว เราจะเจียนตะเข็บออก เราจะเจียนแบบเบียดเลยนะคะนี่ค่ะเราจะเจียนตรงจุดนี้ นี่ค่ะ ใช้ปลายกรรไกรนะคะส่วนที่เล็กนะคะ นี่ค่ะ ไอ้ฝั่งนี้มันจะ ใหญ่เนาะ ใช้ฝั่งที่เล็กๆนะคะ เอาไว้ด้านล่างมือของเราประคองผ้านะคะนี่ค่ะเบียด ใช้ตัดแบบระมัดระวังนะคะนี่ค่ะเบียดแบบนี้นะนี่เลย ระวังนะคะมือเรา4 นิ้วเนี่ยรองผ้าด้านล่างจับ นี่ค่ะ ค่อยๆตัดแบบนี้นะคะ ตัดแบบระมัดระวังเบียดเลยนะคะเบียดให้ชิดเลยนะคะนี่ค่ะพอเราเบียดให้ชิดเสร็จก็จะเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะนี่ค่ะเห็นไหม ตะเข็บตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเย็บรอบที่2นะ นี่ค่ะ ใช้เจียน ออกให้สุดเลยนะคะ ตรงนี้ช้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ตัดให้รอบเลยนะคะ ตัดให้รอบเลย ตัดให้รอบ ค่ะหลังจากที่เราเจียนตะเข็บออกแล้วเรียบร้อยเราก็จะมาเริ่มเย็บครั้งที่สองการเริ่มเย็บครั้งที่สองนะคะเราจะเริ่มเย็บตรงที่เราไม่โชว์ก็คือด้านหลังนะคะตรงตะเข็บด้านหลังที่เราไม่โชว์เนาะพับเย็บแบบนี้นะคะพับเล็กเท่าที่เราจะพับได้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เย็บ พยายามให้ฝีจักรนะคะพยายามให้ฝีจักรลงตรงเส้นที่เราเย็บครั้งแรกเพื่อที่เราจะเบียด ให้ตะเข็บ ริมที่เราจะเย็บให้มันเล็กๆนะคะนี่ค่ะ กดแบบนี้นะ มันจะเล็กๆแบบนี้เนี่ยเราพับลงไป แล้วพยายามให้ฝีจักรนะคะเข็มจักรของเราลงตรงเส้นเดิมที่เราเย็บ นะคะ เราจะได้ ฝีจักรที่เล็ก นะคะนี่ค่ะ ใช้มือเราประคองนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลย ช่วงสั้นๆนะคะไม่ต้องไปยาวนะ นี่ค่ะช่วงสั้นๆเราจะได้ ริมที่เล็กๆนี่ค่ะ ครั้งที่สองการเย็บครั้งที่สองนะคะนี่ค่ะเล็กๆไม่แตกด้วยนะคะ ไปช่วงสั้นๆนะคะ เราจับช่วงเขาน่ะสั้นๆแบบนี้นะคะอย่าจับช่วงยาวนะ ไว้เราหัดให้คล่องก่อนแล้วเราก็ไปช่วงยาวนะคะ พวกผ้าพลีทนะคะ ที่เราไปซื้อมาตัดนะคะถ้าเราไม่อยากกุ้นใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ กุ้นมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งกุ้นแบบหลากสีนะคะแบบแต่งสีนะแต่นี่เป็นการเย็บริมแบบปกติทั่วไปนะคะใช้ตีนผีธรรมดาแทนตีนผีม้วนริมนะคะเพราะว่าตีนผีม้วนริม เวลาก้อยเย็บก้อยว่ามันแตกมันไม่สวย งานออกมาไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะก็เลยเลือกใช้วิธีเย็บด้วยตีนผีธรรมดา ด้วยการเย็บ2ครั้งนะคะ เราจะได้งานที่สวยได้ดั่งใจค่ะ มันเป็นงานหน้าร้านอ่ะเนาะ ค่ะพอถึงช่วงจังหวะที่เราต่อ เริ่มนะคะ เราไม่ต้องไปย้ำนะ เพื่อนๆใช้วิธีเดินผ่านนะคะเดินผ่านแบบนี้ให้ยาวประมาณ1เซนครึ่งเดินผ่านนะคะไม่ต้องย้ำเดี๋ยวได้เขาเป็นก้อนเนี่ยเราเดินผ่านแล้วเราก็ยก ผีจักรออกไปเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องไว้นะคะ แบ่งปันให้ดูตามหน้างานค่ะจะได้ไป ต่อยอดของเพื่อนๆได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ